หมายที่หนึ่งออกตัวไปแล้ว
ระวังระวังเรื่องตัดลู่วิ่งด้วยนะครับ
หมายสองไปแล้วโอ้โหชมพูส้มฟ้าโอ้ฟ้าแกแรงขึ้นมาครับแกจะแซงนะครับโอ้โห ขาแกยาวครับ โอ้โหนำไปแล้วครับฉีกเลยครับ
ครูออฟครับ ครูออฟครับดูเด็กๆก่อนครับมันจะข้ามลู่วิ่งไปแล้วครับ
เดี๋ยวไปไปวิ่งตัดลูกครูพจน์ครูพจน์อ๋อครูพจน์ถ่ายรูปอยู่ <laughs> เออเดี๋ยวครูออฟช่วยจับหลังไว้ลูก อยู่ในเส้นขาวนี่ก่อนลูกเอออย่าออกไปลูกครับครับอยู่ตรงนี้ก่อนรอตรงนี้ก่อนนะ
เขาวิ่งกันถึงไหนแล้วครับเนี่ย
ดูหัวโค้งนู่นครับคุณนิวสีฟ้านำยาวๆโอ้สีส้มแกแซงช่วงโค้ง ตามด้วยชมพูสีเขียววิ่งเหยาะๆก็พอเจ็บเข่า <laughs> โอ้โหสีส้มเอาไม่อยู่แล้วชมพูแซงมาแล้วครับ สีฟ้านำสบายสบาย ไปเลยลูก เอารับไม้สุดท้ายสีฟ้าไปโอ้โหหวานหวานเลยครับลูกนี้
รับแล้วต้องยืนในลู่วิ่งจนกว่าเพื่อนจะวิ่งเสร็จแล้วนะครับ
ครับยืนรอไว้ก่อนลูกยืนรอไว้ก่อนนะเอาส่งไปเลย
นี่ครับ
เป็นสีฟ้าเข้าไปเป็นแรกที่หนึ่ง
นี่ครับ
ที่ลำดับสองสีชมพู สีส้มตามด้วยสีเขียวสู้เขา